สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Best Friend Shop นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดตัว TOSHIBA นะครับ
Nice.
รุ่น PSLFLL-003001 นะครับ ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบๆกันเลยนะครับ เราก็ดูรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายเพียง700 บาทนะครับ ขายเพียง700 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูใกล้ชิดกันเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีรอยอย่างนี้นะครับ เราขายตามสภาพนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบชาร์จแบตดูกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตดูกันนะครับ นี่นะครับ ผมไม่มีที่ชาร์จให้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อคุยได้นะครับ เพราะตอนนี้ที่ชาร์จผมมีอยู่อันเดียวนะครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผมจะเพิ่มราคาอีกทีนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
เดี๋ยวเราไปลองคอมกันนะครับ ว่าเวลาชาร์จแบตแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ
20 minutes later.
นี่นะครับ เวลาชาร์จแบตมันจะมีไฟขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดคอมดูกันนะครับ ปุ่มเปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเปิดติดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เราเปิดคอมไปแล้วนะครับไม่รู้มันจะเปิดติดไหมครับ
1 hour later.
นี่นะครับ มันจะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับ แต่หน้าจอมันไม่ติดนะครับ มันจะมีไฟติดตรงนี้นะครับ ผมไม่ซ่อมแล้วนะครับ หน้าจอมันไม่ติดนะครับ ผมขายเป็นอะไหล่นะครับ ราคาเพียง 700 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ราคาเพียง 700 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ
Wow!
มีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ แต่หน้าจอมันไม่ติดนะครับ แรม 2 ถึง 4 ไม่เกินนี้นะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ประมาณ 160 ถึง 320 GB นะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ inbox มาได้นะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ ผมมี Line ID หรือเพจแล้วก็ Lazada Shopee ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขาย 700 ส่งฟรีนะครับ หน้าจอไม่ติด มีไฟติดนะครับ ไม่มีชาร์จแบตให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
Nice.